กอย่าพาไปดูเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญถูกแฮ็ก
อาครับ
แล้วการแฮ็กเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนชื่อได้ค่อนข้างจะแสบมากๆเลยวันนี้เนี่ย
ครับ
เว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญค่ะชื่อเดิมก็คือ constitutionalcourt.or.th นะคะถูกแฮ็กค่ะแล้วก็เปลี่ยนหน้าเป็นเพลงของกิโยตินนะคะ
ครับ
It
อืม
Goes Yah ค่ะของ Death Grips นะคะศิลปินกลุ่มฮิปฮอปสัญชาติอเมริกันค่ะแล้วก็เปลี่ยนชื่อ Site Title นะคะเป็น Kangaroo Court ซึ่งมีความหมายถึงศาลที่ไม่เป็นไปตามหลักการหรือเป็นคำที่ใช้เรียกศาลเตี้ยนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยพอเว็บไซต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ใหญ่เนาะอย่างศาลรัฐธรรมนูญถูกแฮ็กได้คนก็เลยไปถามคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์เช่นเคยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะคุณชัยวุฒิเนี่ยเปิดเผยกับ
ครับ อา ครับ
workpoint today บอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกันแต่เป็นเรื่องปกติเพราะเว็บไซต์ถ้าไม่มีการป้องกันก็จะโดนแฮ็กแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาทีนี้พอถามว่าแล้วภาพที่แฮ็กเนี่ยเป็นเพลงที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในการพิพากษาคดีของ3แกนนำราษฎรเมื่อวานนี้หรือเปล่า
ครับ อืม
คุณชัยวุฒิตอบสั้นๆแบบนี้ค่ะบอกว่า ก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำกลุ่มไหนเดี๋ยวกำลังสืบหาอยู่ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะบอกว่าไม่ชัดเจนว่าเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ถูกเริ่มแฮ็ก ครั้งนี้เนี่ยในเวลาไหนแต่ว่าจนถึงช่วงประมาณ 5 โมงที่ผ่านมาเนี่ยเว็บไซต์ก็ยังคงเข้าใช้งานไม่ได้นะคะอันเนี้ยแต่ว่า
ครับ
คำถามคือ อย่างเว็บไซต์ที่เป็นของหน่วยงานราชการหรือเป็นองค์กรที่แบบเป็นองค์กรหลักของประเทศอย่างเงี้ยนะคะถูกแฮ็กเนี่ย
อืม
คุณชัยวุฒิตอบสั้นๆแบบนี้เลยเหรอคะว่าเป็นเรื่องธรรมดา
<chuckles> ครับแล้ว
ถ้าไม่มีการป้องกันก็โดนแฮ็กอยู่แล้วก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่มีกรณีของโรงพยาบาลที่ถูกแฮ็กข้อมูลออกไปก็เป็นปัญหาเหมือนกันแต่ว่า
อืม ใช่
ไม่แน่ใจว่าในทางความปลอดภัยไซเบอร์เนี่ยเรากระตือรือร้นมากแค่ไหนที่จะป้องกันพวกภัยไซเบอร์ต่างๆเหล่านี้เพราะว่าถ้าเกี่ยวข้องจริงๆสมมติว่าเป็นคนที่ไม่พอใจเนาะเกี่ยวกับการตัดสินคดีเมื่อวานนี้
ครับ มันสามารถทำได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม นี่ผมก็เลยไปเช็คล่าสุดมานะครับที่เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญถ้าใครอยู่หน้าคอมหรือใครอยู่หน้ามือถือเนี่ยอาจจะลองเข้าไปดูก็ได้นะครับเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญปรากฏว่าผมเข้าไปล่าสุดเนี่ยก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองเข้าไปเช็คดูนะครับว่าตรงแล้วตอนนี้เว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยสามารถเข้าได้ไหมกอย่าลองเข้าไปดู เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้หรือยังปรากฏว่าเราเข้าไปเช็คล่าสุดเข้าไม่ได้
อ๋อเหรอ
ยังเข้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวก็จะลองเช็คเลยตะกี้หลุดไปไม่รู้ว่าใครแฮ็กก็ย่าอีกทีหรือเปล่า
<laughs> สงสัยพูดเรื่องอะไรที่คนอยากแฮกแน่นอน แต่นี่ก็เลยชวนทุกคนคุยชวนทุกคนลองเข้าเว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้กันว่าตกลงแล้ว
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับดูเหมือนว่าจะยังใช้ไม่ได้เลยนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่อย่างที่กอย่าทิ้งประเด็นเอาไว้แหละว่าเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการเนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเว็บไซต์ที่มีความเข้มแข็ง
อืม ค่ะ
ในการ ระแวดระวังไม่ให้ถูกโจมตีง่ายๆเลยแต่ปรากฏว่าดูเหมือนมันจะง่ายกว่าปกติหรือเปล่าสำหรับการเป็นเว็บไซต์ของรัฐบาลเมื่อเทียบกับเว็บไซต์ของภาคเอกชน
ค่ะ
ความปลอดภัยที่ภาคเอกชนตั้งใจทำกับเว็บไซต์ตัวเองเนี่ยตกลงมัน
อืม
ปลอดภัยมากกว่าเว็บของรัฐบาลอีกจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลกระทรวงดิจิทัลก็คงจะต้องหาคำตอบมาให้ได้นะครับ